ก็สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมา สุ่มตู้ตำนานบอกดรอนะครับ อ่าวันนี้พบกับช่อง บี จี เอ็กซ์ ที วี Channel นะครับ อ่าใครชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ช่องผมด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปสุ่มบอลดำกันเลยเฮ้ยไม่ใช่บอลดำตำนานครับ น่าจะสุ่มได้ประมาณสามรอบแล้วมั้งน่าจะใช่ครับ ผมอยากได้ตำนานคือโยฮันครับ นี่โคตรตึงครับ ถ้าไม่ใช่โยฮันครับ ผมก็ขอแบบปีเตอร์ชงปีเตอร์เชคกันเนาะ นะนี่โยฮันครับนะครับ เดี๋ยวผมก็จะสุ่มกันเลยนะครับ สุ่มได้สามครั้งนะครับ ใครที่ชอบฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ โอเคไปดูกันเลย อย่างแรกนะครับผมก็จะกดนี่ กดไปที่ โยฮันครับสามครั้งนะครับ ไม่ต้องดูประวัติที่สองครั้งสองครั้ง ก็กดไปที่โอเว่นเจอราร์ดเอ้ยสตีเวนเจอราร์ดพูดผิดครับ แล้วก็กดไปที่ ผีมาบ้องครับ ผีมาบ้อง <laughs> หลอนยา แล้วก็ปีเตอร์เชคคนอะไรไม่กล้าฝัน นะครับ แล้วก็กดไปโยฮันครับ นี่คาฟูใช่ไหมเออใช่จริงด้วยอยู่ประเทศบราซิลส่ง เทพเฟรดมีไหมเนี่ยเฟรด ฉันไม่ใช่บราซิลสิจน ไหนเฟรดเฟรดน่าจะไม่มีครับ อ่ามานูเอลนอยเออร์ แล้วก็ผมอยากได้โยฮันครับกับไอ้ ปีเตอร์เชคนะครับโอเคก็กดไปซ้ายสองวิครับหนึ่งสองแล้วก็กดไปตรงที่นะครับเสียมือนี่กดซ้ายอีกห้าวิหนึ่งสอง สาม สี่ ห้าไปดูกันเลยไป ปึ๊บตำนานออกไหม ออกจริงด้วยครับเป็นไงครับสูตรผมนี้มาสูตรจริงๆมาดูกันครับได้ตัวอะไร ปีเตอร์เช็ค โอ้โห เป็นตำนานบอลทอง อินซากิอินซากิอะไรนะ โอ้โหสูตรตำนานครับเนี่ยไปต่อสูตรต่อไปมาสอนสูตรสุ่มด้วยนะครับแล้วก็มาสอนไม่ใช่มาสอนมาสอนสูตรสุ่มแล้วก็มาสุ่มตำนานให้ดูนะครับเหลืออีกสองครั้งนะครับฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเออ มาสูตรต่อไปกดไปที่โยฮันครับ โยฮันครับสองครั้งนะ ก็กดไปที่ อิเนต้า สองครั้งครับ กดไปที่มานูเอลนอยเออร์ สามครั้งครับ ก็ กดไปทั้งสามตัวแล้วนะครับ ผมก็จะไปกดที่ปีเตอร์เช็คหนึ่งครั้ง แล้วก็ กดทรายห้าวิครับปีเตอร์เช็คหนึ่งครั้ง ไม่ต้องดูโปรครับเลยครับกดทรายห้าวิครับหนึ่ง สอง สาม สี่ห้า แล้วก็กดไปที่เงิน จี พี นะครับแล้วก็กดทรายไปอีกสามวิครับ หนึ่ง สอง สาม มันออก โอ้โหไม่ได้ครับ สูตรไม่ขัง อาจางปาง ดูกดไปเป็นบาซ่า โอ้โหบอลเทา มาดริด นะ โอเค รอบสุดท้าย และท้ายสุด รอบนี้ขอเจอรัด เจอรัดสิบครั้ง สอง สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบครั้งโอเคครับก็กดออกนะเออ ออกเกมครับออกเกมไม่ใช่ล้อเล่น ก็เจอหลาสิบครั้งแล้วก็กดไปที่โยฮันครับอีกสามครั้งครับ หนึ่ง สอง สามโอเคครับสามครั้งแล้วก็กดทรายห้าวิครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าโอเคครับ แล้วก็กดไปที่ จี พี นี่นะครับแล้วก็กด Channel อะไรนี่นะครับแล้วก็ cancel เออ cancel นะครับ แล้วก็กดไป แล้วก็กดที่ทองนี่อะไรนี่นะครับ ห้าวิครับหนึ่งสองสามสี่ห้า โอเค ไม่ใช่ทองครับพูดผิดกดไปที่ จี พี นะครับเอาใหม่เอาใหม่ออกใหม่ นับใหม่เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันผิดสูตรไง หนึ่งสองสามสี่ห้าโอเคครับไปกดไฟเจ็ดวิหนึ่งสองสาม สี่ ห้า หก เจ็ดโอเคไปครับ ไปออกแน่นอน ไม่ออกครับก็โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ช่อง บี จี เอ็กซ์ ที วี Channel นะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วนะครับ